สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปเรียนรู้ว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ใน รัชกาลที่9นั้นนะครับเหรียญ5บาทเนี่ย มีผลิตมากี่พ.ศ.แล้วนะครับและแต่ละพ.ศ.ผลิตมาจำนวนเท่าไหร่นะครับเพราะหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นว่า ทำไมบางคนนะครับถึงประกาศ ขายนะหรือรับซื้อเหรียญ5บาทนะครับ ในราคาที่แพงหรือราคาที่ เรียกว่าเกินมูลค่าหน้าเหรียญนะครับทั้งที่เป็นเหรียญหมุนเวียนในที่เราใช้จ่ายในปัจจุบันกันอยู่ นะครับ แท้จริงแล้ว นะเพราะอะไรกันทำไมราคาเหรียญเหล่านั้นจึงแพง นะครับวันนี้เราจะไปหาคำตอบกัน นะครับเหรียญ5บาทนะครับ เหรียญ5บาทที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับที่ประกาศใช้ วันที่1มิถุนายน 2531 น้ำหนักของเหรียญประมาณ 7.5 กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญ 25 มิลลิเมตรนะครับ เป็นเหรียญชนิดโลหะขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญแน่นอน ราคามูลค่า5บาทนะครับเป็นราคาที่สามารถใช้จับจ่ายใช้สอยได้นะ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบเหรียญวงในเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับเป็นรูปเก้าเหลี่ยม กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9พินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คุย ชิดวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังของเหรียญนั้นขอบเหรียญวงในเป็นรูปเก้าเหลี่ยมกลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับดุสิตวรารามนะเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพ.ศ.นะครับที่จะทำพ.ศ.อะไรก็ว่าไปนะ เบื้องล่างนะครับมีข้อความว่า5บาทเป็นเลขไทยและเลขอาหรับิกนะครับ เหรียญเป็นทรงกลมนะครับวงขอบนอกมีเฟืองจักร นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละพ.ศ. นั้น มีการผลิต นะครับเหรียญ มาเป็นจำนวนละเท่าไหร่ เหรียญ5บาทนะครับจะมีในลักษณะ2แบบนะครับคือ ในช่วง ปี51เนี่ยจะเป็นแบบที่2คือด้านขวามือ นะครับ ซึ่งประกาศใช้วันที่5กุมภาพันธ์2551นะครับน้ำหนักจะลดลง ไปจากน้ำหนักเดิมคือเหลือ6กรัม นะครับแต่นอกนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม เหรียญ5บาทนั้นนะครับผลิต หรือประกาศออกใช้วันที่3ตั้งแต่วันที่1มิถุนายน2531นะครับปีพ.ศ. 2531นั่นเอง เรามาดูกันว่าแต่ละพ.ศ.เนี่ยมีการผลิตเหรียญจำนวนเท่าไหร่ ปีพ.ศ. 2531 นั้น นะครับ มีการผลิต เหรียญออกมานะครับจำนวน 44,503,000 เหรียญ ครับ ปีพ.ศ. 2532 มีการผลิตเหรียญออกมานะครับ 86,339,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2534 นะครับผลิตเหรียญออกมา 68,520,380 เหรียญ ปีพ.ศ. 2535 มีผลิตออกมานะครับ 48,939,620 เหรียญ ปีพ.ศ. 2536 ผลิตเหรียญออกมานะครับ 46,992,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2537 ผลิตเหรียญออกมานะครับ 123,443,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2538 ผลิตเหรียญออกมานั้น 105,100,000 เหรียญนะครับ ปีพ.ศ. 2539 มีผลิตเหรียญ5บาทออกมา 28,485,000 เหรียญ และพีคสุดที่ปีพ.ศ. 2040 นะครับ ผลิตเหรียญออกมาแค่ 1,600 เหรียญ ปีพ.ศ. 2541 ผลิตเหรียญออกมา 7,863,000 เหรียญนะครับ อันนี้ข้อมูลที่ฉบับปรับปรุง ปีพ.ศ. 2542 ผลิต เหรียญออกมา 50,760,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2543 ผลิตเหรียญออกมาฉบับปรับปรุงนะครับฉบับข้อมูลปรับปรุง 146,920,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2544 ผลิตเหรียญออกมาฉบับปรับปรุง 76,566,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2545 ผลิตเหรียญฉบับปรับปรุงนะครับข้อมูลฉบับปรับปรุงออกมา 29,601,500 เหรียญ ปีพ.ศ. 2546 ผลิตออกมา 182,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2547 ผลิตเหรียญออกมา 120,187,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2548 นะครับ ผลิตเหรียญออกมานะครับ 91,079,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2549 นะครับ ผลิตเหรียญออกมา 254,403,000 เหรียญนะครับ ปีพ.ศ. 2550 ผลิตเหรียญออกมานะครับ 131,126,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2551 ผลิตเหรียญออกมา 220,463,200 เหรียญ นะครับ ในปี 51 จะผลิตออกมานะครับ 2 รอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ประกาศใช้ 5 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ มีทั้งหมด 6,225,000 เหรียญนะครับ และปี 52 308,283,000 เหรียญ ปี 53 นะครับ 2,903,000 เหรียญนะครับ ถามว่าบางคนบอกว่าจำนวนเหรียญเนี่ยบ่งบอกอะไรนะครับจำนวนที่ผลิตเหรียญบ่งบอก ปริมาณของเหรียญนั้นนะครับ ว่ามีแต่ละปีพศเนี่ยมีปริมาณผลิตออกมา เท่าไหร่ สำหรับนักสะสมนะครับ นักสะสมเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญกษาปณ์หายากเนี่ย แม้จะเป็นปีพศที่ต่างกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในการสะสม อย่างเช่น5บาทเนี่ย อย่าง5บาทที่ใช้หมุนเวียนในปัจจุบันเนี่ยก็ นักสะสมก็ต้องสะสมให้ครบตามจำนวนปีพศที่ผลิตมา นั่นคือต้องมีปีพศ 2531 จนถึงปีพศปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้น มันถึงเป็นคอลเลกชันนะคอลเลกชันเหรียญ5บาทหมุนเวียนนะครับ ในรัชกาลที่9นะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญ ที่มีจำนวนผลิตที่น้อยนะครับ ย่อมเป็นที่ต้องการของ กลุ่มนักสะสมนะครับนั่นคือเหรียญปีพ.ศ. 2540 นะที่ผลิตออกมาเพียง 10,600 เหรียญ ทำให้เหรียญปีพ.ศ. นี้มีมูลค่าหลักหมื่น จน อาจจะใกล้ๆหลักแสนเพราะว่าหา ยากเนื่องจากมีจำนวนน้อยนะครับในวงการนักสะสมจึง เรียกว่าตามหากันนะครับ ตามหากัน นะผมไม่สามารถที่จะระบุราคาได้นะเพราะผมไม่ทราบว่าราคาตอนนี้ไปถึงไหนแล้วว่าราคาประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ราคาแพงแน่นอนเนื่องจากผลิตมาจำนวนน้อยทำให้จึงเป็นการ สรุปได้ง่ายๆถึงเหตุที่ว่าทำไมนักสะสมบางคนจึงประกาศก้องว่าปีพ.ศ.นั้น ถ้าเหรียญ5ใครมี จะให้ นะครับราคาเป็นหมื่น นะครับ เราก็ควักกันใหญ่เลยเฮ้ยเราก็มีนี่ว่าเหรียญ5บาทแท้จริงแล้ว มันไม่ใช่พศอย่างที่เขาตามหาอยู่เป็นพศที่ มีเกลื่อนกลาดหรือเป็นพศที่ผลิตออกมาจำนวนมากนะครับ จึงไม่ใช่มูลค่าของนักสะสมที่จะ ซื้อหากัน นะนี่จึงเป็นที่มาที่ไขข้อสงสัยเนาะเรื่องเหล่านี้ นะครับ โอเคขอก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากกรมธนารักษ์ด้วยนะข้อมูล ที่ดีๆอย่างนี้นะครับ โอเค